หนึ่ง สองปลาเคาะ บ่เอาคือหงายท้องปลางางอย่างสันแล้ว
เดี๋ยวมันกันนั่นขึ้น
สาม ปลาเนื้ออ่อนนี่สี่ ครับสวัสดีครับบ่าวเจ๊กอีสานบ้านนาสวนครับ มื้อนี้ก็ ปลาน้ำแดง ว่าเป็นจังไดหมานบ่มื้อนี้ มีผู้เดียวมื้อนี้ เบิ่งบรรยากาศ ช่วงบ่ายสามบ่ายสี่โมง เดี๋ยวลงไปรุ่นเลยครับผม อันใดก็ เมื่อวาน ได้อยู่ แต่ว่าได้บ่หลาย แม่นปล่อยผักตกปล่อยคัก น้ำลงหลายดินี่ น้ำลง
น้ำลายถึงว่า
น้ำเมื่อวานน้ำยังหลายอยู่มื้อนี้น้ำลงคัก โอ้โห นั่นแล้ว
เจ้า
เกือบหัวซักครับพี่น้อง เดี๋ยวรุ่นเบิ่งเป็นยังไงได้บ่ป่ามื้อนี้
คนตะลุงทางนั้นใจนั่น ข้าสูงสะดุ้งปลาใหญ่สีสะดุ้ง
เอ อ ใครอยู่ตัวนี้
มันบอกแล้วขึ้นไปฟูงที่ไม่เทิงกันแล้วด่างนี่ลุง
ปลาหยัง ปลาโดใหญ่
เขาพร้อมกันสองตัวสามตัวปีกออก ฟองล้มตัวขึ้น
นั่นเนาะพี่น้องเห็นบ่ปลาโด
แล้วไปขึ้นไปฟูงก็เลยถิ่มไม่หันเอาไปลงหันมิตรปลาโดเขา
อืม
ก็เลยเอาสะดุ้งด่างนี่มาลงนี่ เบิ่งมันตัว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 
เทิง
โอ้ยจะมองนี่ ไอ้ปลาขางคือบ่ปี
ๆคือว่าขึ้นไปโยกเทิงๆฉันนะ แล้วว่างทางไว้นั่น
ปลาทองที่สะดุ้งยังว่าไฟกี่ข้านซื้อสะดุ้งเขาแล้วลงมายกนี่ ทำไงซื้อสะดุ้ง
ได้อยู่ครับนะ ปลายังน่ะ
แต่
ไปแต้ม ลงลึก
ขาดได้ขาดอยู่แล้วแต่นี่กันยุ่งไปสองหมองคือเบิ่งรุ่มมุ่ง ท่านกิน
ๆยกสิบศอกตัวเนี่ย
ตัว เจ็บสองสามเส้น
แม่นมา ได้จากสองโลสามโลแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวถ่าติดดุนต่อครับ
ขึ้นมาสองโล เสียบน้ำกินกับแค่ย่างดี มันใช่กินกับแค่ได้แล้วเสียบน้ำนั่นแล้ว
ทางไหน
ก็ต้องไปดอกไม้ย่างสิ เมื่อหนาเข้าไป ไม่ไปมากเสาว่าจะมากคนเสา
ปลายังเข้าบ่ดีปานใดครับ
มาเบิ่งเก่า ลองเบิ่ง ว่ามันเขา มายังสอบที่เขายังสอบแล้วนี่แยกคนไหนมา มื้อนี้ลงยกบ่มื้อนี้
บ่ หยุดสามมือ เอาบุญบุญเบิกบ้าน ปลา
ย่ายเอาบุญ ให้มันแล้ว
นี่ โอ้ย้อนแสงมัน
เป็นไงลูก
รุ่น
ยังรับเร็ว
วางยาได้ปลาหนัง ภาพจะย้อนแสงจังหน่อย เอาเดี๋ยวบานละตู
มีปลานี่เขาที่ สองบาทสาม สอง
ย้อนแสงครับพี่น้องเดี๋ยวเปลี่ยนมุมจังหน่อย
ก็บอกกับว่าซื้อมาแล้วตอนนั้น
รุ่นกันยาวๆลองเบิ่ง
ไปเอาไปอยู่ที่มีเสียสั่งไว้แต่โดนแล้ว
อันนี้ตีสะดุ้งบันโคกนางงาม
โอ้แล้วปวดกอกอยู่เทิงปุ่นไปปรุงมาแต่แล้วเทิง ปลาซิวแล่น ขาด
บ้านนี้สองตัวครับพี่น้อง จะข่าวเกเนาะเข้ามาก่อนเนาะ
เจ้า
ปลาเก รุ่นกันยาวๆ
แล่นต่ำกะขาด จักว่าเอาเอ็นนี่ยังมาให้ซื้อแค่เอ็นยี่สิบบัดนี้จักว่าเอ็นนี่ยังเอ็นน้อยให้น้อยขาด นะ
สะดุ้งได้
อืม
สะดุ้งได้ก็มันดีแต่มันหนัก
สะดุ้งได้
แต่ว่าหนักเนี่ย
แต่ว่าเบิ่งเบิ่งคลิปแล้วเราไปยก อยู่ป่าดีดีแหม แต่ว่า สอง
พี่พี่ยุบส้นพี่
สองเส้น สองเส้นกับสองเส้นเครื่องนี่โอ้ยยก ดันตายขึ้น
มันหนัก
กินน้ำมันนะ สามเส้นนั่นเป็นแต่ยกง่ายแต่ว่าสองเส้นหา กับสองเบิ่งก่อนให้พ่อใหญ่ไป ถามพ่อใหญ่ก็มื้ออื่นไปส่งของให้ลูก
ลงปลา
ใช่ ไปกินตอนเช้า บอกให้ไปอัน ท่านไปอันยกพยุงลงน้องที่ได้ปลากินบอกให้คอยเฮ็ดปลาสมปลากินเนาะ โอ้ยแม่สิเฮ็ดเป็นสิเนาะว่าลูก มันโตใหญ่ปานนั้นแม่สิเฮ็ดเป็นติ แต่ปลาตะเพียนแม่ก็ยังเฮ็ดสมเป็นปลานะมันก็สิเฮ็ดคือกันนั่นล่ะแม่
เขาเขา
มันฟังฟังหัวบ่ทัดนี่แหม ก็ถ้าเขาว่าหมาตายแมวตายแล้ว เขาขี่รถเหยียบทับต่อแล้วสิเฮ็ดจั่งใด ใส่ค่ะ เสียนี่ เอาใส่ถังไปที่นี่ ป่านี่ป่านี่ก็
ปลา
ป่าหน้า
ปลาน้ำ ขึ้นมาเรื่อยๆอยู่ตัวงาม
มันนั้นเขาได้ตัวพอสามหนึ่งได้ห้าหก
มือปลาขึ้นหลายๆคือสิยั่วยั่วเนาะด่างใหญ่ๆ สองตัว
นี่น่ะ
ปลาเก๋ยามมื้อแลงปลาเก๋สิเข้าหลายอยู่
ถ้านั้นเกี่ยวกับเขาเป็นผู้ผู้เสีย บอกเขาเขาฟังเดียว แค่ขาว ตัวใหญ่อยู่ตัวงามอยู่ ถ้ามันเจ้าไปโยกมองมองล้อหน้าบ้านเจ้าเคยโยกคือสิ
ได้หลายโพดล่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันตัวใหญ่มันบ่คือปกติมันตัวน้อยอยู่เดี๋ยวนี้มันตัวใหญ่ค่ะ
บ้านแหก็บ่ค่อยถือ
บ่ฮู้จัก ค่ะสามเส้นสี่เส้นเนาะค่ะ
ยามน้ำไหลก็บ่อยากลง
เรามักฟังเขาเจ้าเว้าดีดีเด้มักมักเคยเว้านำเขาเจ้า โอ้ยคำแล้วคือบ่เห็นป่ามาเนาะ ขาวงามบ้าแต่ขาวงามแต่เรื่องไทย ของไทยดี
ปลาไม่เริ่มไข่แล้วมั้งเนาะ
ตัวใหญ่ ลูกๆดีแต่ว่าข่อยซัก
กลับมาน้ำน้ำนะปลา
ตัวมันลงคักโพด บอกไปแบกขามาใหม่เพราะว่าสิมาลง
ปลาค่อยมาลาย
รถของนี่
ถึกปลาหนัง มาเรื่อยๆอยู่เด้อปลาหนังเนาะ
เรื่อยๆ ยังไม่มากเลย
ได้ปลาหนังเลยมื้อนี้ ปลาสวายน้อยติหรือจังปลาเพาะ
ปลาเคาะ คอยไปปล่อยซาคอยได้ยี่สิบกว่าตัว คอยขังเอาไปปล่อย
ปลาเพาะ เปิดกล้องมาทันครับพี่น้อง มาครับสรุปปลาแม่ดาว
ไปก่อน
ยกยอโอ้ปลา มีแต่ปลาตัวงามๆครับพี่น้องเบิ่งดู เอาปลาส้มก็มีตัวนี้ <laughs> น้ำส้มครับพี่น้อง <laughs> น้ำส้มน้ำส้ม โอ้ปลาตองปลาเพาะ สรุปยกยอสั้นๆครับเอาห้านาทีมื้อนี้ห้านาทีสิบนาทีครับพี่น้องสรุปปลา โอ้คักๆเนาะ กันปลาขึ้นแห้งสิคักกว่านี้ครับพี่น้อง เอาเดี๋ยวแม่ดาวไต่ไฟกัน ชิบอด โอ้ยว่ามันเกือบห้าโลพอดีนักปานนี้
ได้อยู่ประมาณนั่นล่ะ
นักอยู่ดิ
แล้วทั้งมันตักเอาน้ำมาอยู่
อยู่ในกระสังครับพี่น้องพูดนะ ปลาเพาะปลา ปลาเพาะปลา ตองปลาลิ้นไฟปลาขาวซอยไง เอามือนีบ่าวเจ๊กับแม่ดาวกับไปก่อนครับสวัสดีครับ นะครับ ประมาณหกโมงกว่าๆแล้วพี่น้อง
ปลาบ่หาวบ่เขาปานใด
อยู่เป็นหมู่แม่ดาว
ขึ้นเว้น
ใส่ถังเมื่อดิ
เพื่อจะเอาอันปลา ตองกับปลาเพาะลงถัง้
โอ ใส่ถัง เดี๋ยวถ้าเบิ่งครับ ลงถังย่านมันตายมันบ่
อย่างที่ตายเอาขังขังไปใส่ถังนะ
อืม ว่าเราเดี๋ยวถ้าเบิ่งแม่ดาวเอาปลาเพาะกับปลาตองใส่
ปลาเพาะปลาตองล่าง
ใส่ถัง นี่ปลาส้มก็มี
ปลาส้มก็มีปลาเป่าก็มี
<laughs> ปลาเป่าปลาน้ำเป่า รุ่นเบิ่งครับพี่ นี่ปลาตองเต
ปลาตอง
ปลาตองจากตัวเดียวเบิ่งกันครับ หนึ่ง
ปลาเพาะ
สองปลาเพาะ ว่าเอาคือหงายท้องปลางางอย่างฉันแล้ว
เดี๋ยวมันกันนั่นขึ้น
สาม ปลาเนื้ออ่อนนี่สี่ ห้า
โอ้ย มันดินดีแท้ ถือว่าอยากจับแห้งเนาะมันมีปลาเงียงทั้งใต้
หก โอ้ถึงเงียงกันซะเนาะบัดนี้ ปลาตองก็ได้
มาทำไม ไปอยู่ยังไต่แท้มันค้นบ่ได้
ปลาพอ ปลาบ่ค่อยเข้าไปไหนมื้อนี้เนาะ
นี่ปลาบ่เข้า
อุ้ย
ใช่เหรอ
ปลามีแต่ตัวงามๆปลากระไดมึงดูครับพี่น้อง
ตัวนี้ตายแล้วตัวนี้
ปลาตอง
อืม เดี๋ยวตัวนี้ตัวนี้ยังบ่ตาย เอ้า
โอ้เนี่ย
โดดไกล
เอามือปล่อยมันบ่นี่
เอาเมียปล่อย
ใหญ่ก่อนจัง
ใหญ่ก่อนก็สิกิน
อืมพี่น้องมาบ้านพอดีลาบปลาตอง <laughs> มกปลา
ปีกายนี่ไปน้ำไปน้ำน้ำมัดปีกายนี่ปลาหลายๆ
อ่า น้ำทุน้ำหลายเจ้ ครับมื้อนี้กลับไปก่อนครับสวัสดีครับ